โครงการวิถีสบปราบ เส้นทางสีเขียว สู่เกษตรยั่งยืน เป็นการพัฒนาพื้นที่เกษตรของอำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง โดยใช้ระบบสหกรณ์เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา และใช้นวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการยกระดับอาชีพ และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนและมีส่วนร่วม จากบริบทของพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเขา มีพื้นที่ป่าสงวน หรือพื้นที่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐจำนวนมาก ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ไม่สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานจากภาครัฐได้ ประชาชนที่มีที่ดินทำกิน ยังคงพึ่งพาการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ต้องเผชิญกับราคาผลผลิตตกต่ำ แต่ต้นทุนสูง ทำให้รายได้ไม่เพียงพอ หันหน้าหนีจากภาคการเกษตร เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม คุณภาพชีวิตและสังคมของชุมชนลดต่ำลง
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมีหน้าที่ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรสบปราบได้มาทำโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกในพื้นที่คทช.โดยมีการขับเคลื่อนโครงการ วิถีสบปราบ เส้นทางสีเขียวสู่เกษตรยั่งยืน โครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาคีภาครัฐสหกรณ์แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ที่จะขับเคลื่อนโครงการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์
โครงการนี้จึงมุ่งสร้างทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกร ด้วยการส่งเสริมอาชีพเกษตรแบบผสมผสาน เชื่อมโยงกระบวนการผลิต การแปรรูป และการตลาดอย่างครบวงจร บูรณาการแบบมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชน กระบวนการมีส่วนร่วมเริ่มตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน จนถึงการติดตามและประเมินผล นวัตกรรมที่สำคัญของโครงการ คือการนำงานวิจัยและเทคโนโลยี มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น มีการพัฒนาการแปรรูปข้าวในพื้นที่ นำข้าวแตกหักที่เคยมีมูลค่าต่ำ เหลือทิ้ง มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สร้างมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้ยังมีการนำนวัตกรรมมาช่วยในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สับปะรด และมะนาว พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง จนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของสหกรณ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ด้วยองค์ความรู้และงานวิจัย ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากโครงการสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม ประชาชนที่ได้รับการส่งเสริมอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 2564 มีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.22 ปี 2566 เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.18 ปี 2567 เพิ่มขึ้นร้อยละ 10.92 และปี 2568 เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.18 นอกจากนี้สหกรณ์ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรและอุปกรณ์ด้านการผลิตและการแปรรูป รวมมูลค่ากว่า 4.4 ล้านบาท จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการรวบรวมผลผลิต ลดความสูญเสีย และเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความเข้มแข็งของสหกรณ์และชุมชน สหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัด มีทุนหมุนเวียนเพิ่มขึ้น สามารถบริหารจัดการธุรกิจได้ด้วยตนเอง บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่สมาชิก และมีตลาดรองรับผลผลิตอย่างมั่นคง ตลาดเกษตรกรของสหกรณ์มียอดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรสูงถึงเกือบ 5 ล้านบาทต่อปี ไม่เพียงรองรับผลผลิตของสมาชิกในพื้นที่ แต่ยังเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงสินค้าจากสหกรณ์เครือข่ายทั่วประเทศ ในระดับประชาชน รายได้เฉลี่ยของประชาชนในอำเภอสบปราบ หลังเข้าร่วมโครงการ มีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.43 สะท้อนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิต และความมั่นคงทางเศรษฐกิจของครัวเรือน ผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้าง ไม่ใช่เพียงตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของชุมชน ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ มีทางเลือก และมีตลาดรองรับ ลดการย้ายถิ่นแรงงาน ลดภาระงบประมาณภาครัฐในระยะยาว สหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัด ยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรยั่งยืน การตลาด และการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ที่ได้รับการยอมรับในระดับจังหวัดและระดับประเทศ นอกจากนั้นโครงการยังมีความยั่งยืน เนื่องจากเป็นโครงการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การใช้ฐานข้อมูลในการวางแผน การเชื่อมโยงการผลิต แปรรูปและตลาด รวมถึงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสหกรณ์ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง วิถีสบปราบ เส้นทางสีเขียวสู่เกษตรยั่งยืน จึงไม่ใช่เพียงโครงการส่งเสริมอาชีพ แต่เป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ที่สร้างผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบ นำไปสู่ความมั่นคงของชุมชน และความยั่งยืนในระยะยาวอย่างแท้จริง